ครับสวัสดีพี่น้องนะครับพบกับหนุ่มร้อยเอ็ดนะครับ วิวบรรยากาศนะครับวัดใหม่ไชยมงคล เอานี่เป็นบรรยากาศนะครับอยู่ วัดใหม่ชัยมงคลวัดใหญ่ชัยมงคลนะครับเอาอยู่ช่วงเจดีย์ใหญ่นะครับ อันนี้เป็นตัว เจดีย์องค์เอกนะครับ อันนี้ความสูงนะครับ ความสูงก็สิประมาณนี้แหละนะครับเดี๋ยวหนุ่มเรียนให้เบิ่งกันนะครับ เอาเบิ่งบรรยากาศรอบนอกกันจักหน่อยนะครับ ว่าความงามความอลังการนะครับนักท่องเที่ยวก็สิมา กันตลอดนะครับ ก็สิมีพระพุทธรูปนะครับ พระพุทธรูปเพิ่น ปั้นไว้ทุกมุมนะครับอันนี้ก็น่าจะเป็นองค์เก่าแก่ ครับ บรรยากาศ แล้วไปเบื้องด้านหน้าให้เบิ่งกันนะครับว่า อันนี้เสาก็สมัยก่อนก็คงจะบ่เป็นเสาเอียงนะครับน่าจะเป็นเสาตรง กาลเวลาก็ทำให้มัน เขียนไว้นะครับ นะครับก็เลยบ่ตรงกัน ครับ ไปเบิ่งกันนะครับว่า บรรยากาศด้านนี้เป็นอย่างไรนะครับ อันนี้เป็นด้านหน้าด้านทิศตะวันออกนะครับ ด้านทิศตะวันออก ครับก็ขึ้นไปแล้วนะครับเดี๋ยวให้เบิ่งบรรยากาศรอบๆกัน ทั่วไปนะครับว่า ในวัดใหม่วัดใหญ่ชัยมงคลที่เป็นแบบใดนะครับ เบิ่งรอบๆกันส่วนมากก็สิเป็น ชาวต่างชาตินะครับต่างประเทศกันมาเที่ยว นะครับ ลักษณะเสา อ่านำเลยให้เบิ่งกันนะครับว่าด้านบนเป็นอย่างไรแน่ ครับ ครับอันนี้ด้านทิศตะวันออกนะครับ ครับ อารมณ์เลยขึ้นไปเรียบร้อยแล้วครับลงมาเรียบร้อยนะครับเขากลับไปวัดใหม่นะครับ น่าจะไปวัดพระนั่นเชิงต่อนะครับ มีเวลาก็น่าจะเอาภาพมาฝากกันนะครับ นะครับอันนี้ก็หลบออกมาด้านนอก นะครับ อันนี้ก็ทางเข้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงจะ ให้เบิ่งกันตาม บริเวณ ด้านนะครับ ลงเลยเบิ่งกันว่า องค์เจดีย์ใหญ่ๆหลักๆเป็นแบบใดนะครับ ครับมันนี่ก็เป็นบริเวณนะครับ เป็นพระลานนะครับ ครับ เป็นพระลานกัน ครับ เอามาเบิ่งรอบๆกันนะครับว่าเป็นแบบ ครับ พระลาน ทางพุ่นก็สิเป็นด่านพระนอนนะครับ ด่านพระนอนที่ประตูเข้า ข้ามคลองมา ก็สิมีใบเสมาต้นนี้ปุ้ยก็น่าจะเป็นพระอุโบสถเก่าแก่ นะครับ น่าจะเป็นพระอุโบสถเก่าแก่ อันนี้ก็เป็นใบเสมานะครับ อืม ทางพี่ก็คงเป็นประธานน่าจะเป็น อุโบสถหลังเก่าหลังแก่นะครับมันสภาพเป็นที่เห็น อันนี้เจดีย์หลังประธานนะครับ เจดีย์ใหญ่ ครับเดี๋ยวเราเลยไปเบิ่งกันนะครับว่า บรรยากาศ <coughs> ด้านหน้าเป็นจั่งใดนะครับ พระเจดีย์ ครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นพระประธานนะครับ ชาวต่างชาติหลายนะครับ น่าจะเป็น นะครับบรรยากาศดังที่เห็นนะครับ เอาเบิ่งต่อกันนะครับ เรามาเบิ่งต่อกันนะครับ เอาไปเบิ่งพระนอน ครับ เอามาเบิ่งพระนอนกันครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นศาลเจ้านะครับ ศาลท่านพ่อสิทธิชัยนะครับ เอามาเบิ่งพระนอนกันนะครับด้าน ศาลาพระนอน อันนี้ก็เป็นศาลาพระนอนนะครับ มันก็ต้องเป็นระเบียงเป็นเสา นะครับ ครับอันนี้เป็นพระนอนของสิปฏิอันนั้นใหม่นะบูรณะใหม่ นะครับอันนี้ก็น่าจะเป็นบูรณะใหม่ นะครับ ครับน่าจะเป็นระบูรณะใหม่ ครับ ด้านนี้นะครับ ครับเดี๋ยวเบิ่งบรรยากาศนำหนุ่มร้อยเอ็ดต่อ ครับ ครับ สำหรับพี่นี้ขอบคุณหลายๆขอบคุณมากๆสวัสดีครับ